สวัสดีครับผมบุญเติมพาวเวอร์นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านแล้วก็ ข้างถนนด้วยนะครับ มีรถสัญจรกันไปมานะครับ บ้านผมอยู่ติดกับถนนนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับการเพาะขยายพันธุ์ตะลิงปิงนะครับ นี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับ10 วันแล้วนะฮะผมเก็บไว้ แล้วก็ลืมนะครับ ลืมพอดียุ่งงานด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมา เพาะ ให้ดูให้ชมกันนะครับ เอาละครับมาแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างบ้านแล้วนะครับ นี่ก็มาดูนะฮะ ครบ10 วันแล้ว ความจริงก็น่าจะเปิดได้ตั้งแต่7 วันนะครับก็ถึงเวลาที่เรา โอเคนะครับ ก็มาเปิดกันเลยนะฮะมีลุ้นมีลุ้นนะฮะมีลุ้น นี่เปิดฝาโอบออกมาลองดูกันก่อนนะครับ ว่าจะพบนางโมลาหรือจะพบปลาลานะครับ กับเม็ดตะลิงปิงนะครับ เอาทิชชู่ออกมาก่อนนะครับ มันหยิบไม่ติด ค่อยๆแง้ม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 ออกมา โอเคนะครับ เม็ดเต็มเลยนะครับ เม็ดงอกนะฮะ เต็มเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ในอันนี้ รากยาวไปแล้วนะครับ แสดงว่า10 วันนี่มันงอก ไปเยอะ ถ้าสักประมาณสัก5 หรือ 6 วันน่าจะโอเคนะครับ สังเกตดูนะฮะ รากมันจะยาวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไม่ดูนะครับ นี่ฮะผมว่าอยากได้รากประมาณนี้นะฮะ รากที่ไม่ยาวเกินไป รากประมาณสัก3 มิลนะฮะ รากแบบนี้เราจะมาปลูกแล้วมันก็ วางง่ายแค่นั้นเองแหละ ทีนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าทำไมผมต้องบอกให้เกลี่ยเมล็ด ให้เกลี่ยเม็ด ให้เกลี่ยเม็ดมาห่างๆนะครับเวลาเราจะหยิบนะฮะ มันจะง่ายนะครับเวลาจะหยิบไปปลูก นะฮะจะง่าย โอเคครับทีนี้ก็มาดูวัสดุปลูกของผมนะครับ ผมจะชอบนะฮะปลูกใส่แก้วนะฮะแก้วน้ำที่ใช้แล้วนะครับ เนี่ยอย่าลืมนะเจาะรูตรงก้นด้วย นะครับเจาะรูตรงก้นให้ก้นระบายน้ำนะครับ เพราะว่าพอเวลาเราปลูกใส่แก้วเราจะเคลื่อนย้ายไปตรงไหนเอาให้ใครเอาไปฝากพี่ฝากน้องคนนั้นคนนี้มาขอเอาไปปลูก แจกจ่ายมันจะสะดวกง่ายนะครับ เวลาวางก็จะง่ายด้วยนะครับ เวลาวางนี่ มันจะวางได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดใส่ถุงดำเวลาวางอัดดินไม่ดีไม่แน่นมันอาจจะโยกไปเยมานะครับ มันจะวางไม่ตรงนะครับ อันนี้เราวางบนพื้นเรียบได้เลย นะครับ มันสะดวกนะสำหรับผม แล้วก็ไม่เปลืองดินปลูก ไม่เปลืองวัสดุปลูกนะครับ ก็มาดูที่ดินกันนะครับ สำหรับดินปลูกนะครับ ให้ใส่ไว้ นี่ฮะ เราต้องเผื่อไว้นิดนึง เผื่อไว้เวลาเรา วางเม็ดแล้วเราก็ต้องเอาดินมากลบ แล้วก็ต้องเผื่อเหลือให้เหลือขอบไว้อีกนิดนึง นะครับ เพราะว่าเวลารดน้ำน้ำไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะซึมลงไป นะครับ อันนี้เป็นดินธรรมดาทั่วไปก็ได้ หรือถ้าคนที่ไม่มีก็อาจใช้ดินปลูกก็ได้ถุงละ 10-20 อะไรก็ว่าไป นะครับ นะใส่ดินไว้ประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องเต็มนะครับ ก็ประมาณสักเศษ3/4แก้วนะครับ เผื่อไว้กลบ เมล็ดนิดนึง แล้วก็เผื่อขอบไว้สำหรับรดน้ำนิดนึง นะครับ ทีนี้เราก็หยิบเมล็ดนะครับ มาวางนะครับ วางเลยนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ใช้ที่คีบใช้ฟอร์เซตนะครับ ผมว่ามันสะดวก นะฮะ หยิบมาแล้วก็วาง หยิบแล้วก็วางเลยนะครับ วางเลยให้รากอยู่ด้านใต้นะครับ แต่ความจริงแล้วรากมันสามารถที่จะวิ่งเข้า ลงไป หาดินของมันเองได้นะครับ ผมจะวางไว้ แก้วละ3 เม็ดนะครับ3 เม็ด เผื่อนะครับเผื่อ ถ้าเม็ดไม่เยอะก็วาง2 เม็ดก็ได้นะครับ3 เม็ด แล้วทีนี้เพราะว่าเขาโตขึ้นมาจริงๆ อันนี้วางให้ห่างหน่อยนะครับ เผื่อไว้นะครับ สำหรับของผมนะครับ ผมจะถอนทิ้ง เก็บไว้เฉพาะต้นที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ แค่ต้นหนึ่ง ต่อแก้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันสมบูรณ์เหมือนกันหมดทั้ง3ต้น ถ้าเราวางห่างๆแบบนี้นะฮะ วางขอบแก้ว เราสามารถจะแยกต่อได้อีกนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้อง เอาดินมากลบนะครับ เอาดินมากลบเลยนะครับ กลบ บางๆนะบางๆนะครับ กลบบางๆนะครับ นี่ฮะ นี่คือเรากลบดินแล้วนะครับ ทีนี้ก็แก้วที่เราเผื่อขอบแก้วไว้นะครับ ก็จะเหลืออยู่อีกประมาณสักเซนหนึ่งนะครับ นี่ฮะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งไว้เวลาเรารดน้ำนะครับ น้ำไม่ได้อยู่ในนี้ นะครับ ทีนี้เราก็กลบทั้งหมดเลยนะฮะ ก็กลบเลยนะครับ มีเม็ดกรวด ก็หยิบออกนิดนึงนะครับ กลบเลย เอาอันนี้ ดินเยอะไปหน่อย ก็กลบเลยนะครับกลบเลย เม็ดยังเหลืออีกนะฮะแต่ว่าผมทำให้ดูแค่ กี่แก้วนี่3แก้วนะครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำเลยนะครับ ช่วงรดน้ำนี้ระวังนะฮะอย่าลงน้ำแบบ แรงๆนะฮะเดี๋ยวเม็ดมันจะกระเด็นนะครับ ผมก็เลยเนี่ยฮะหยดเอาไม่เป็นไรแป๊บเดียว นะครับเห็นไหมฮะแป๊บเดียวก็เต็มนะครับ ได้ชุ่มเลยเขาก็จะค่อยๆซึมลงไปนะครับ ส่วนน้ำที่เหลือก็จะออกไปทางรูก้นแก้วนะครับ ก้นแก้วเพราะว่าเราเจาะก้นไว้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวน้ำขัง ถ้าน้ำขังนี่ไม่ได้เสียหายเลยนะครับเปื่อยเลย ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับทั้ง9แก้วของผมนะครับ แล้วก็เอาไปวางในที่ร่มนะครับ วางในที่ร่มประมาณสัก 3-4 วันเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มงอก นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมเก็บ <coughs> เอาไปวางในที่ร่มก่อน นะครับ นะใส่กระบะไปนะครับ 9นะครับ บางทีผมวางไว้ทั้งกระบะนี่แหละมันง่ายดีสะดวกดีนะครับ นะฮะ9แก้ว9ต้นแล้วกันนะตีว่า9ต้น เพราะว่าแก้วละ3ต้นก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้นไม่สมบูรณ์ผมก็จะถอนออก เอาต้นที่สมบูรณ์ไว้แค่ต้นเดียวนะครับ แล้วก็ยกไปไว้ในที่ร่มนะครับ โอเคนะครับเอาวางไว้ในที่ร่มแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้ง9แก้วนะครับ9นี้นะครับ เรียบร้อยทีนี้ก็รออีกประมาณสัก3-4 วันเขาจะเริ่มงอกครับแล้วก็รออีกประมาณ2 เดือนนะครับเขาก็จะโตนะครับ โอเคเดี๋ยวผมตัดภาพ ไว้ที่ตอนเขาโตเลยแล้วกันนะครับ ชิม เนี่ยฮะโตแล้ว ครับโตแล้ว อันนี้ผมเพาะไว้เมื่อมาสัก2 เดือนที่แล้วนะครับ โอเค หยิบมาให้ดูอันหนึ่งเนี่ย ต้นนี้ อายุ2เดือนนะครับ สังเกตไหมฮะมันจะมีอยู่2ต้นนะครับ มี2ต้น เพราะฉะนั้นผมบอกไว้แล้วว่าผมจะถอนเอา เลือกต้นที่ดีไว้ต้นหนึ่งนะครับ ทิ้งไป นี่ฮะมี2ต้นนะครับ เห็นไหม ทำไมต้นนี้มันเล็ก แต่ต้นนี้มันโต ต้นนี้นะครับโต นะฮะ ต้นนี้ไม่สมบูรณ์ผมก็ถอนทิ้งเลย นะฮะ ความจริงถ้าเอาไปปลูกมันก็โตนี่แหละครับแต่ว่า มันมีต้นโตกว่าต้นที่สมบูรณ์กว่าตัวนี้ก็ทิ้งไป ก็จะเหลือแค่ ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าใส่แก้วนี่มันสะดวกตรงไหนนี่ไงฮะ จะไว้ฝากเพื่อน ให้เธอต้นตะลิงปลิง หรือจะแบ่งปัน ให้เธอเอาไปปลูก หรือเราจะย้ายไปปลูกเองก็แค่หยิบไปถือไป ไปวางขุดหลุม ขุดหลุมเสร็จก็ ลงหลุมได้เลยนะครับ เนี่ย ไออยู่ในแก้วแบบนี้ผมไม่ชำต่อแล้วนะฮะถ้าปลูกผมก็ปลูกเลยนะครับ แต่ถ้าให้ดีต้องควรจะเข้าถุงชำอีกทีหนึ่ง ให้ก็โตให้สูงสักฟุตหนึ่งนะครับผม ยิ่งโตโอกาสรอดก็ยิ่งเยอะนะครับเนี่ยครับ ดูนะครับ นี่ กี่ต้นเนี่ย ก็ประมาณ20ต้นนะครับ จะปลูกกันที่ไหนกันล่ะเนี่ยก็อย่างดีเราก็จะปลูกกันบ้านหนึ่งประมาณสัก2ต้น3ต้นก็เหลือเฟือแล้วนะครับ นะฮะ ก็ เอาไว้แจกจ่ายก็แล้วกันนี่เพื่อนๆผมยังไม่ได้มาเที่ยวบ้าน ถ้ามาเที่ยวบ้านเนี่ยมันจะต้องขอแน่นอนเลยนะครับรู้อยู่ นะครับ ไอเราก็ชอบ เพราะเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บแจกจ่ายเพื่อนๆมีความสุข นะฮะผมชอบอยู่กับต้นไม้นะครับ เพราะว่าเม็ดอะไรเราก็ไม่ลงทุนเรามีต้นแม่ของมันอยู่แล้วนะครับ แค่เพาะไว้แล้วก็จ่ายเพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ดูนะฮะ มีต้นมะละกอด้วย อันนี้เป็นส้มฮันนี่เมอร์คอน นะครับโตแล้ว ฮันนี่เมอร์คอนอายุ2เดือนเหมือนกันพร้อมกันนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นลำไยคริสตัลนะครับ อายุ2เดือนเหมือนกันนะครับเพาะพร้อมกันหมดเลย นะครับ ลำไยคริสตัลนะครับลองไป search หาดูบางคน ก็ว่าเป็นไม้เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ผมก็เพาะไว้เล่นๆนะครับ ไว้รอหน้าฝนมาเดี๋ยวจะเอาลงหลุมปลูก นะครับปลูกไว้เล่นๆนะครับ ต้นไม้เราไม่ต้องไปเฝ้ามันนะครับ ขายของยังต้องทำต้องขาย ไอ้ต้นไม้ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ ดูแลเขาดีแล้วก็ได้รับผลผลิตดีๆได้กินดีๆ ปลูกให้เทวดาเลี้ยงก็ได้กินแบบเทวดาเลี้ยงนะครับ ครับผมสำหรับการ คลิปการเพาะขยายพันธุ์ต้นตะลิงปลิงของผมนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ คิดว่าถ้า ผมให้ความรู้กับท่านผู้ชมได้นะฮะไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับผมนะครับบุญเติมพาเวอร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม หายตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย